ลองฟังให้ดีเนาะ ลองเอาตัวอย่างสักเรื่องหนึ่ง ถามโยมสมว่า ช่วงเวลานี้นะช่วงตอนเนี้ย โยมสมคิดจะไปไหนไหม
อยากไปค่ะ
ฮะ
ไปสามแยก
ไปสามแยกนะ พิจารณาดู ตอนที่ มันมีบางคือบางทีมันไม่คิดใช่ไหมอ่าบางทีมันคิด คิดจะไปสามแยก ไอตอนไม่คิดเนี่ย คือมันเป็นความเป็นศูนย์ คือไม่มีผู้ไปสามแยกก็ไม่มี ผู้จะไปก็ไม่มีอันนี้ตอนไม่คิดนะ แต่พอคิดขึ้นมา มันมี ที่จะไป แล้วก็มีผู้จะไปด้วย สองใช่ไหม ปลายทางคือที่จะไปคือสามแยก แล้วก็มีผู้ไปด้วยมีสอง แต่ตอนไม่คิด เป็นศูนย์ อ่าพิจารณาให้ดีนะตรงนี้มันจะหลุดพ้นได้พ้นทุกข์ได้ก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่าอะไร ตอนที่ไม่คิด ก็คือไม่มีอะไรเลย แต่พอคิด <coughs> มันก็มีตามที่มันคิด แต่อย่างน้อยที่สุดไอตอนที่คิดเนี่ย คือมีตัวเรา มีตัวเราไอ้สามแยกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้ว แต่ตัวเรามันจะมีขึ้นตอนที่คิดที่จะไป เพราะนั้น ตรงเนี้ยมันเกิดความเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาว่ามีเราจะไป ทีเนี้ยพอเป็นอย่างนี้แต่แล้วตรงเนี้ยแค่จะทำให้เข้าใจธรรมะได้สูงสุดก็คือว่า <coughs> ทุกอย่างมันมีขึ้นได้ก็เพราะความคิด ถ้ามันไม่คิดมันก็ไม่เห็นมีอะไร เพราะนั้นขณะจิต ที่มันคิดขึ้นมา ก็มีขึ้นแล้วอย่างน้อยก็มีเรา ถ้าไม่เห็นนะถ้าไม่เห็นความคิดเนี่ย จะมีตัวมีตนขึ้นมาเลยว่ามีเรา ทีนี้เราลองพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ย จริงๆถ้าเราไม่คิดเรื่องจะเป็นนั่นจะเป็นนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่ มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว เป็นความว่างเป็นความไม่มี แต่พอคิดแค่คิดอยากจะบรรลุขึ้นมามันก็มีสองสิ่งเหมือนกันคือ ปลายทางต้องไปให้ถึง ต้นทางคือตัวเราผู้เดินทางเห็นไหม แต่ตอนไม่คิด ปลายทางก็ไม่มี ผู้เดินทางก็ไม่มี ตรงเนี้ยต้องระวังดีๆระวังดีๆว่าโอ้ที่จริงธรรมะเนี่ย มันเป็นสภาพที่ว่างเปล่าอยู่แล้ว แต่มันมีขึ้นได้ก็เพราะขนาด จิตที่คิดขึ้นมาเท่านั้นเอง ถ้าเข้าใจตรงนี้เราจะรู้เหตุแล้วว่าทำไมปฏิบัติธรรมถึงมัน มันยุ่งยากเหลือเกิน ทำไมมันไม่บรรลุธรรมทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นนี้ ก็เพราะมันมีความคิด อ้าวหรือบางทีคิดอะไร คิดอยากจะให้เราพ้นทุกข์ ไอ้ตอนที่ไม่คิดมันไม่มีเราใช่ไหม ความพ้นทุกข์มันก็มันก็ไม่มี พอคิดอยากให้พ้นทุกข์อ้าวมีตัวเราขึ้นมาอีกแล้ว ทีนี้พอเข้าใจตรงนี้ จะจัดการตรงไหนอย่างไรถึงจะให้มันเป็นศูนย์ให้มันเป็นความว่าง ก็รู้ทัน รู้ทัน รู้ทัน รู้ทันทุกคิด ก็แค่รู้ว่าความคิดคือสังขาร มันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนอะไรหรอกมันเป็นสังขารที่ผุดขึ้นมาเป็นแค่บางครั้งบางคราว เมื่อรู้ทันเสร็จแล้ว มีปัญญาว่าโอ้นี่ถ้าไม่คิดตัวเราก็ไม่มีแต่มันคิดก็เพราะไม่เห็นมันก็เลยมีตัวเรา เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อรู้ทันรู้ทันรู้ทันทุกคิด ก็แค่นั้นเอง ความเป็นตัวตนไม่ได้มีอยู่จริง ความตัวตนไม่มีอยู่จริงมันมีตอนที่คิดเมื่อรู้ทันความคิดเสร็จแล้วความตัวตนความเป็นตัวตนก็ดับหายไป พอมีปัญญาแล้วว่าไอ้ตัวนี้แหละที่สร้างให้มีตัวขึ้นมา ปฏิบัติธรรมจริงๆลัดลัดสั้นๆอันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งคือ แค่รู้เท่าทันความคิด แต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันความคิด มันก็มี คิดแล้วก็มีตัวเราอีกแล้ว ตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมตัวเราจะต้องพ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ นี่ความคิดทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะที่ยกตัวอย่างมา แต่ไม่เห็นพอไม่เห็นเสร็จก็มีตัวเราดิ้นดิ้นดิ้นเพื่อที่จะให้ได้หารู้ไหมว่าแค่รู้ทันความคิดแล้วไม่หลงความคิดแค่นั้นแหละ มันไม่มีกระบวนการที่ยุ่งยากอะไรเลย ก็อยู่มีสติปัญญาเป็นขณะปัจจุบันรู้เท่าทันรู้เท่าทัน แค่นี้ ไม่ต้องเหนื่อยลงทุนลงแรงที่จะต้องไป อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ถึงครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไอ้เป้าหมายเนี่ยเวลาพูดกันเนี่ยมันพูดได้ว่าเออปฏิบัติธรรมมันต้องมีเป้าหมายนะ สู่ความพ้นทุกข์ในชาตินี้นะอันนี้คือเขาพูดให้ฟัง แต่จริงๆอ่ะเมื่อไม่มีความคิด เป้าหมายมันก็ไม่มีผู้จะเดินทางก็ไม่มี แต่ถ้าความคิดมีก็รู้ทันไงว่าอ้าวมีตัวเราอีกแล้วเพื่อจะให้ถึงสู่เป้าหมาย พอรู้ทันความคิดปั๊บความคิดก็ แปลสภาพเป็น สังขารปรุงแต่งไปไม่ใช่ตัวตนอะไร แล้วก็ความเป็นตัวตนก็ดับไป เมื่อตัวตนดับไปตัวกูไม่มีตรงนี้ไงมันถึง เมื่อตัวกูไม่มี นั่นแหละตรงนี้คือความเป็นศูนย์ก็เกิดขึ้นแล้วคือสุญญตาธรรมสุญญตาเป็นความว่าง เอาให้ดีนะเวลาปฏิบัติธรรมที่จะเอานั่นเอานี่นี่แสดงว่ามีตัวเราแล้วจะไป สามแยกมีตัวเราแล้วจะให้พ้นทุกข์มีตัวเราแล้วจะให้ให้ให้มีพบกับความสงบน่ะมีตัวเราแล้วจะเอาแล้ว แล้วก็ จะจะเป็นอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างมันมีตัวเราแล้วมาจากความคิดทั้งหมดเลย นั่นเนี่ยแค่รู้ทันความคิดแค่นี้
จริงไหมพระอาจารย์สุญญตาเนี่ยมันมีอยู่ทุกคนนะ เพียงแต่เพียงแต่เราจะเห็น
จริงๆอ่ะเดิม เดิมแท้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 มันสุญญตาอยู่แล้ว แต่ด้วยความไม่รู้มันสร้างตัวตนขึ้นมาเลยไปบังสุญญตาซะนี่ สร้างตัวเรามีตัวเราขึ้นมาอ่ะพอมีตัวเราขึ้นมามันจะเป็นสุญญตาได้ไง เพราะตัวเราคืออัตตา มันมันเป็นตัวมันเป็นของที่ เป็นตัว แต่ตอนที่มันไม่สร้างตอนไม่ไม่คิดนั่นแหละคือสุญญตาอยู่แล้ว แต่ทีนี้ทำอย่างไรล่ะก็มีสติปัญญามีสติเร็วรู้ทันความคิด เมื่อรู้ทันแล้วไม่ติดไปคือไม่หลงติดกับความคิด อ๋อ มันก็เป็นสุญญตาก็เลยพบสุญญตาของจริงเมื่อพบอย่างนี้ ก็ รู้ทันคิดต่อไปก็รู้ทันคิดโอ้ไม่ต้องมาหลอก <laughs> ไม่ต้องมาหลอกว่ามีตัวมีนั่นมีนี่มันแค่ความคิดนะ เนี่ยถึงบอกแต่ต้นบอกว่าให้เทียบกันดูว่าตอนที่ไม่คิดอ่ะมันก็ไม่มีอะไร แต่พอคิดมันก็มี ปลายทางกับต้นทางต้นทางคือเรา แต่เนื่องจากความคิดมันห้ามไม่ได้มันเป็นสังขาร ห้ามไม่ได้ ถ้าห้ามก็มีตัวเราไปห้ามอีกก็ผิดหลงผิดใหญ่ผิดโตอีก เพราะนั้นจึงไม่ได้ห้ามอะไรก็มีสติปัญญาเอาสติปัญญารู้ทันความคิดเมื่อรู้ทันความคิดเข้าใจเสร็จสับไปในตัวว่าไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่บัง บังสุญญตาธรรม ทำให้ มีตัวเราขึ้นมาแล้วก็เลยไม่เห็นความว่างที่แท้จริง พอ เห็นตรงนี้เข้าใจตรงนี้โตสุญญตาธรรมมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง สุญญตาไม่ใช่อยู่แค่สวนตรงนี้อยู่ทุกหนทุกแห่งเลยสุญญตาธรรม เป็นสุญญตาใช่ไหม เนี่ยแค่เนี้ย ทีเนี้ยที่เรามาปฏิบัติธรรมอ่ะ บางทีเราไม่เห็นข้อนี้ไงเราไม่เห็นความคิดว่าเออเดี๋ยวมันไปสวนไปปฏิบัติธรรมมีสวนอีกแล้วแล้วก็มีเราอีกแล้ว อ้าวแล้วยังไม่เห็นอีกมันมีความคิดอยู่ก็ก็เดินมาก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เดินมามันเป็นสังขาร แล้วสวนสุญญตาธรรมก็เป็นธรรมชาติเป็นเป็นที่แบบเนี้ย มันเป็นมันเหนือสมมุติบัญญัติมันไม่มีว่าจะเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เพราะนั้นผู้มาก็ไม่มีสวนก็ไม่มี ผู้ไปก็ไม่มี ผู้มาผู้ไปก็ไม่มีมันก็เป็นสุญญตาธรรมเป็นความว่างไป เนี่ยพิจารณาตรงนี้ให้เข้าใจลึกๆแล้วก็จะรู้เลยว่า โอ้โหไอ้ความคิดนี่เองอันนี้เรียกว่าสังขารนะตัวแสบ ตัวแสบ พอเข้าใจได้เนาะ
ใช่เมื่อกี้ตอนมาใหม่ๆอ่ะ
อ่า
โอ้ยตอนที่คิดอ่ะอาจารย์ก็ อุ้ยมันเย็นมันโล่งมันโปร่งสบายพอพอความคิดเกิดขึ้นเนี้ยลมพัดลมเพลินนี่ก็ไม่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 รู้สึกเลย
น่าก็เป็นอย่างนั้นแหละคือไม่ห้ามความคิดนะแต่ให้พึงเข้าใจความคิดนี่แหละถ้ารู้ไม่ทันเนี่ย มันจะกลายมีตัวเราขึ้นมา เนี่ยที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ชัดเจนตอนที่ไม่คิด สามแยกก็ไม่มี ตัวเราก็ไม่มี พอคิดขึ้นมาสามแยกนี้ แล้วมีตัวเราผู้จะไปสามแยกโอ้โหมีตัวเรา แต่ทีเนี้ยเลยชี้ให้เห็นว่าความจริงอ่ะ สามแยกก็ไม่มี ตัวเราก็ไม่มี แต่ที่มันมีก็เพราะมันคิด นะแต่ก็อย่ายึดมั่นในสิ่งที่พูดนี้เพราะที่พูดนี้ก็คือความคิดเหมือนกัน เอาแค่พูดให้ฟัง แต่อย่าไปยึดมั่นในสิ่งที่เราพูดให้มันเป็นตัวเป็นตนอีกให้ฟังก็สักแต่ว่าฟังพอ ไม่มีผู้ฟัง นี่ เข้าใจได้นะเออไม่มีผู้ฟังไม่มีผู้พูด แต่ก็พูดเพื่อให้เข้าใจ เมื่อพูดแล้วเข้าใจแล้วต้องไม่ยึดถือเพราะมันไม่มีใครแล้วไง มันไม่มีผู้ยึดถือ มันก็มีอยู่อย่างเงี้ย เออเพราะนั้นเมื่อไม่มี อัตตาไม่มีตัวตนไม่มีใครเป็นผู้ยึดถือ ตรงนี้แหละ มันก็เป็นความว่าง ว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสว่างจากตัณหาว่างจากอุปาทาน ก็เลยสิ้นทุกข์ ก็เอวัง